สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องจิตรกรต่างแดนจะมาต่อในเรื่องของพินัยกรรมนะคะ จากพินัยกรรมที่เขียนด้วยลายมือ ลุงก็มาเปลี่ยนเป็นพินัยกรรมเทพ เป็นพินัยกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ก็ไม่ต้องรอพิสูจน์ลายมือ ก็ไม่ต้องรอพิสูจน์ลายมือนะคะว่าเป็นของจริงหรือปลอม หรือถูกบังคับให้เขียนหรือคนเขียนบ้าบ้าบอบอแล้วเขียนอะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากเหตุเกิดเหตุการณ์ที่เอ่อมีคนอยากได้สมบัติลุง คิดว่าลุงมีเงินที่และที่สำคัญไม่ใช่ญาติพี่น้อง และใครๆก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ เออก็มีอยู่วันหนึ่งลุงก็มาบอกว่า เอ๊ะอะไรกันนี่ที่รักมัชรีมัชรี ขนาดฉันไม่มีสมบัติอะไรนะ ก็ยังมีคนอยากได้ เออ ฉันก็ผิดเองนะที่คบคนไม่ดี รู้หน้าไม่รู้ใจ ไม่ใช่โคตรเง่าอะไร โอ๊ยขอโทษนะคะที่พูดคำไม่สุภาพ จริงๆลุงพูดเจ็บกว่านี้นะคะ คนฝรั่งเศสนี่เวลาเขาโกรธใครเขาด่าแบบฟังไม่ได้เลยค่ะ พี่พัดก็ขอเซ็นเซอร์ไว้นะคะ จากนั้นลุงก็พาพี่ไปสำนักงานกฎหมายค่ะ หรือเรียกว่าโนแต ก็เสียค่าธรรมเนียมไม่กี่ยูโรคิดตามทรัพย์สินที่มีอยู่ เพราะลุงแทบจะไม่มีทรัพย์สิน เอ่อเขาก็ทำไว้มีสองฉบับค่ะ ฉบับหนึ่งนะคะ ดูนะคะ ก็จะอยู่ที่เราเราเก็บไว้ และอีกฉบับหนึ่ง ก็จะให้สำนักโนแตทนายความเนี่ยเก็บไว้สำนักงานกฎหมาย ทรัพย์สินอันน้อยนิด แต่ไม่เท่าความห่วงใย ที่ลุงมีให้ มีค่ามากกว่าหลายร้อยเท่าค่ะ ถ้าคนเรารู้จักพอ ชีวิตคนเราจะต้องการอะไรมากมายคะ มีบ้านอยู่ มีข้าวกิน ก็สุขใจแล้วค่ะ ลองเปิดตาดูโลกกว้าง ดูชีวิต แล้วคิด ยังมีอีกหลายชีวิตที่เขาลำบากกว่าเราเยอะค่ะ ชีวิตคนเรามันสั้นนัก อะไรที่เป็นความสุขก็ทำไปเถอะค่ะ แต่อย่าให้ อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน ถ้าทุกคนคิดได้แบบนี้ โลกเราก็จะมีแต่ความสุขสงบ พอเพียงและพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ เท่านี้ก็สุขใจแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มากมายกับน้องๆ สาวๆ สายฝอทุกคน เหนื่อย ท้อแท้ เหนื่อย ท้อแท้ รำคาญกับผู้คนที่พยายามหาผลประโยชน์ พินัยกรรมคือทางออกค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย